ครับผมวันนี้เราก็จะมารีเซ็ต เครื่องตอกเวลานะครับผม เป็นเครื่อง Seiko TP20 นะครับ ตอนนี้ เวลาเหมือนจะ9:18 นาที13 วินาทีนะครับ ตอนนี้น่าจะไม่ตรงอยู่ ครับผมมาเราจะมาสอนเซตกัน อันดับแรกก็ จะมีตัวเปิดปิด ข้างในอยู่นะครับผม ก็อันดับแรกจะต้องมีกุญแจนะครับ กุญแจก็จะเป็นตัวนี้ แล้วเราก็จะเปิดกุญแจ เปิดฝาครอบออกขึ้นมาก่อน เอาละครับ พอเราเปิดฝาครอบขึ้นมาปั๊บก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับผม ก็จะมีตัว time ก็คือเวลาก็จะมี วินาที มีชั่วโมง มีนาที ช่องที่ 2 ก็จะเป็น day ก็จะเป็น day month year ก็คือวันเดือนปี ช่องที่ 3 ก็จะเป็น เลือกเป็น 12 ชั่วโมง หรือ 24 ชั่วโมง ช่องนี้ก็จะเป็น ฐาน100หรือฐาน 60 ครับ เราก็จะเซตอยู่ประมาณนี้ครับผม ส่วนปุ่มด้านล่างนี้ก็จะเป็น ตัว ปุ่ม selection แล้วก็ change แล้วก็ set ปุ่มนี้ก็จะเป็น ปุ่มเลือกนะครับ ปุ่มที่ 2 ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนก็คือ change ปุ่มที่ 3 ก็คือเป็นการเซตอันดับแรกเลย ก็เลือกที่ตัว select นะครับ เราเลือกก่อนปั๊บ ทีเนี้ยลูกศรก็จะมาอยู่ตรงนี้คือ time พอเราเลือกที่ time แล้ว อันนี้คือวินาที พอเราเซตแล้วก็เซตชั่วโมง ปุ๊บเราเซตแล้วเป็น0แล้วทีนี้ก็เหลือชั่วโมง ตอนนี้เวลา 9:30 นาทีแล้วก็เป็น change 9แล้ว แล้วก็เซตพอเซตปั๊บก็จะมานาทีก็คือ 30 แล้วก็ change เข้าไป พอเลือกเป็น9:30ปั๊บเราก็ เซตเซตปั๊บ ทีนี้ก็จะเรียบร้อยครับผม ต่อมาเป็นวันเดือนปีก็จะเหมือนเดิมครับ select แล้วก็เลือกเป็น วันเดือนปี AA คือตัวนี้ BB คือเดือน แล้วก็ CC คือ day ปี แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นปี 22 ครับผม ต้องเป็นคริสตศักราชนะครับ แล้วก็เชงไป เป็นปี 2022 นะครับ 9 20 21 22พอเราได้ปีแล้วก็เซต ฟึบทีนี้ก็จะมาเดือน เดือน 12เดือน 12 ถูกแล้วก็จะเซต เป็น วัน วันนี้วันที่ 7 นะครับ โอเค วันพฤหัสที่ 7เราก็เรียบร้อยแล้วก็เซตครับผมโอเคเราก็ได้วันเดือนปีเรียบร้อยโอเคพอเราได้วันเดือนปีแล้วเราก็เลือก selection เป็นฐานเท่าไหร่ ฐาน 12 ชั่วโมงหรือฐาน 24 ชั่วโมงตอนนี้ก็เลือกเป็นฐาน 24 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วก็เราก็เซต ทีนี้เราก็ selection มาอีกทีหนึ่งฟึบ ฟึบ แล้วก็เป็นตัว ฐาน101ก็จะเป็น year ตัวนี้เราไม่ใช้เราใช้ตัว BB BB ก็คือตัวที่ 2 ตัวที่ 2 ก็จะเป็นฐาน 60 หรือฐาน 100 ฐาน 20 ฐาน 10 แต่เราเลือกเป็นเลข 2 ก็คือฐาน 100 ก็ถูกเราก็เซตตัวนี้ก็ zero เราไม่ได้ใช้ แล้วก็เซต เซตเรียบร้อย แล้วก็พอเซตอีกที ก็ทั้งหมดก็จะเป็นเวลาครับผม ก็จะประมาณนี้เป็น 9:32 32โอเค เรียบร้อยครับผมก็จะประมาณนี้ พอเซตเวลาเรียบร้อยแล้วเราก็ลองมาตอกเวลาดูครับผม โอเค ก็ จะเป็นเวลา 34 แต่เป็นฐานร้อยก็คือ 9:55 วันที่ 7 เดือน 12 ครับผม พอได้คืนแล้วเราก็จะประกอบฝาเข้า ฟึบ พอประกอบฝาเข้า ก็จะเป็น 9:30 กับวันพฤหัส วันที่ 7 ประมาณนี้ครับเครื่อง Seiko TP20